สเปรย์ฉีดไล่ป้องกันคนบ้ากาม ระดับความเข้มข้นสูง วัตถุดิบทำมาจากพริก ทำให้ศัตรูถอยร่นได้อย่างรวดเร็ว โทรศัพท์กำหนดตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ รับรองความปลอดภัยของ และสามารถติดตามพิกัดตำแหน่งของเธอได้ตลอดเวลา ลิปสติกไฟฟ้าช็อต เล็กกระทัดรัด สะดวกในการใช้ แรงดันไฟฟ้าหนึ่งแสนโวลต์ ออกแบบมาให้เหมาะสมสำหรับสุภาพสตรีใช้ วันนี้ฉันต้องไปทำงาน ไม่สามารถอยู่เป็นเพื่อนกับเธอได้ เธอออกไปเอาของพวกนี้พกติดตัวไปด้วย นี่มันจะเวอร์เกินไปหรือเปล่า ที่นี่ไม่ใช่เมืองที่ประจำของหน่วยทหารหรอ การรักษาความสงบดีมากๆละ ของเหล่านี้คงใช้ไม่ได้หรอกมั้ง ไม่อยากพกติดตัวไปใช่ไหม งั้นฉันก็ทำได้แค่ส่งเจ้าหน้าที่คุ้มกันตามเธอไป อาวุธติดตัวและเจ้าหน้าที่คุ้มกัน เธอเลือกมาหนึ่งอัน ฉันพกติดตัวไปก็ได้ มักจะรู้สึกว่าหลังจากเกิดเรื่องอินจิ้นเหยา อวินลุยมีความรู้สึกปกป้องฉันมากขึ้น แต่ว่าฉันแค่ออกมาเดินเล่นช้อปปิ้งเอง จำเป็นต้องมีอันนี้ไหมเนี่ย ยังไงก็คงไม่มีการปล้นในกลางวันแสกๆอย่างนี้หรอกมั้ง โจรปล้นแล้ว เอ๊ะ มีจริงๆด้วย มีคนแย่งกระเป๋าของฉัน หลีกไปให้หมด ย่ะ โอ้ย พี่สาวเก่งมากๆเลย แยกไปเลยแยกไปเลย กระเป๋าเอกสารของฉัน เอกสารสัมภาษณ์ของฉันทั้งหมดอยู่ในนั้น โชคดีที่เอากลับมาได้ ไม่งั้นต้องโดนเจ้านายด่าแน่ๆเลย เป็นคุณที่ช่วยผมเอากระเป๋าเอกสารคืนมาใช่ไหม พี่สาวคุณเก่งมากๆเลย ละเปล่า คุณเป็นผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ของผม เพื่อเป็นการขอบคุณคุณขอให้ผมเลี้ยงข้าวเป็นการตอบแทนเถอะนะ ไม่เป็นไรหรอก ออกแรงแค่นิดเดียวเอง ไม่ได้ คุณช่วยผมเยอะมาก ผมต้องขอบคุณคุณอย่างน้อย ให้ผมเลี้ยงกาแฟคุณสักแก้วเถอะนะ เออ งั้น งั้นก็ได้ ไปเถอะ ผมรู้แถวนี้มีร้านกาแฟที่รสชาติอร่อยมาก เออ พี่สาว คุณก็เป็นนักข่าวเหรอ อืม เมื่อก่อนฉันทำงานที่นิตยสารไทม์ แต่ว่าทำไม่ได้นานเท่าไหร่ก็ออกแล้ว นิตยสารไทม์ งั้นก็เก่งมากๆเลยสิ การสัมภาษณ์หลายครั้งของพวกเขาช่วงนี้ ก่อนหน้านี้ถูกคิดว่าเป็นภารกิจที่ไม่สามารถทำได้ โอเวอร์ขนาดนี้เลยเหรอ สัมภาษณ์วารสารไหนล่ะ การสัมภาษณ์ของเยเจินปังและหลี่เต๋อเจิ้นอยู่แล้ว เป็นหน้าที่รับผิดชอบของฉันทั้งนั้นเลย ถ้าหัวหน้าทหารเยเจิ้งปังผมก็มาหลายครั้งแล้ว ทุกครั้งถูกปฏิเสธมาตลอด ส่วนหลี่เต๋อเจิ้นนั้นไม่ต้องพูดถึง เป็นตายยังไงก็ไม่พบนักข่าวผู้ชาย เขาสำหรับนักข่าวผู้หญิงแล้วเป็นอะไรที่จงเกลียดจงชังมาก ไม่ทราบว่านักข่าวของไทม์ใช้วิธีการศักดิ์สิทธิ์อะไรที่สามารถเอาสองคนนั้นได้อยู่หมัด พี่สาวคุณเคยอยู่ที่ไทม์มีข่าวอะไรที่เป็นเบื้องหลังบ้างไหม เออ ฉันเป็นนักข่าวได้ไม่นาน ดังนั้นก็เลยไม่รู้ หรือว่าจะทำให้มันเรียบง่ายหน่อย จะดีกว่านะ คุณไม่รู้ เออ งั้นก็น่าแปลกแล้ว นักข่าวที่รับสัมรับผิดชอบสัมภาษณ์สองอันนี้ไม่ใช่คุณหรอ คุณเซี่ยหนิง เธอเป็นใคร คิดจะทำอะไร แล้วคุณเซียคิดว่าไงล่ะครับ คนคนนี้เดิมทีมีจุดมุ่งหมายที่อยากจะใกล้ชิดฉัน แค่ว่าจุดมุ่งหมายของเขาคือฉันหรืออวินลุย <laughs> คุณเซี่ยหนิงคุณไม่ต้องเครียดอย่างนี้ ผมไม่ได้มีเจตนาร้าย เอาอาวุธเล็กของคุณเก็บไปได้ไหม งั้นเธอบอกฉันมาก่อนว่าเธอเป็นใคร สรุปแล้วเธอต้องการอะไร อ๋อ ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้แนะนำตัวเอง เป็นความผิดผมเอง ผมชื่อกู้หลวน กู้หลวนชื่อนี้เหมือนเคยได้ยินที่ไหน คุ้นหูจัง นี่นามบัตรของฉัน อืม ขอบคุณ จริงๆด้วย ว่าแต่ผู้จัดการใหญ่กูหาฉันด้วยวิธีนี้ไม่ทราบว่ามีจุดประสงค์อะไร หรือว่ากระทั่งเหตุการณ์ปล้นเมื่อกี้ก็ <laughs> เพราะว่าฉันรู้สึกประหลาดใจมากว่าสรุปแล้วใช้วิธีศักดิ์สิทธิ์อะไรถึงสามารถทำให้หัวหน้าทหารเยยอมรับการสัมภาษณ์และยังสามารถเปิดโปงชื่อหลี่เต๋อเจิ้นที่ชาวโชว์ให้ปรากฏออกมาได้ ดังนั้นเลยตั้งใจออกโรงการแสดงให้คุณเซียน่ะ ฮะ เพราะเรื่องนี้เหรอ แน่นอนอยู่แล้ว ได้เจอนักข่าวที่มีชื่อเสียงที่ล่ำลือกัน ยังไม่ถึงว่าจะเป็นพี่สาวที่ยังสวยและอายุยังน้อย อดไม่ได้ที่จะเย้าแหย่สักหน่อยน่ะ นี่คือเล่นตลกอะไรเนี่ย ไม่พูดก็ได้ การแสดงออกของคุณเซียทำให้คนอื่นเกิดความชื่นชมจริงๆ ใครจะคิดว่าพี่สาวที่ดูแล้วน่ารักเปราะบางจะมีอาวุธที่มีพลังการฆ่าทำร้ายที่ไร้กาจอย่างนี้ ถึงวันนี้ฉันยังหลงใหลในท่าทางอันห้าวหาญของคุณเซียที่โจมตีโจรปล้น เธออย่าเป็นจิตวิปริตเลยเถอะ อย่างนี้แล้วคุณเซียหลังไปจากไทม์แล้วคิดจะทำยังไงต่อ จะพิจารณาเข้าร่วมกับซือเจียสือได้ไหม ไม่ละฉันกับสามีเพิ่งจะได้อยู่ด้วยกัน อยากจะมีเวลาใช้ชีวิตแบบสองคนผัวเมียชั่วคราวสักหน่อย คุณเซี่ยอายุยังน้อยก็แต่งงานแล้วเหรอ ในเอกสารไม่ได้ระบุไว้นี่ ทำไมไม่ได้เหรอ เรา ไม่ว่ายังไงขอ ให้เชื่อความตั้งใจจริงของผม คุณเซียไตร่ตรองสักระยะหนึ่งก็ได้ อีกอย่างผมยินดีต้อนรับคุณเซียเข้าร่วม ซื่อลือเจียได้ตลอดเวลา ซื่อลือเจีย สื่อใต้ นั้น เป็นบอร์ดข่าวที่ใหญ่ยิ่งกว่าไทม์อีกจะไปไหมนะ แต่ว่ากู้หลวนคนนี้ดูจิตวิปริตไปหน่อย คิดดูให้ดีๆหน่อยแล้วกัน สองสามวันให้หลัง ฮัลโหลเด็กน้อย เธอกำลังทำอะไรอยู่ พี่เปาเอ๋ยฉันไม่ได้ทำอะไรหรอก อยู่ที่บ้านว่างๆ ไม่มีอะไรทำดูหนังสือดิ เด็กน้อยฉันมาเมืองเสียแล้วนะ เธอจะมารับรองฉันได้ไหม แน่นอน จู่ๆทำไมถึงได้มาล่ะ ไม่บอกกันสักคำ เฮ้ย พี่เปาเอ๋อ ทำไมถึงกลายเป็นสภาพนี้แบบไปได้ เด็กน้อย พี่เปาเอ๋อไม่เป็นอะไรแล้วนะ เข้ามาแล้วค่อยๆพูดเถอะ อะไรนะ บาดแผลที่อยู่บนหน้าของเธอเป็นฝีมือของพ่อพี่เหรอ พ่อแท้ๆของฉันตายไปตั้งนานแล้ว ตอนนั้นแม่พาฉันที่มีอายุได้แค่สิบขวบไปแต่งงานกับเขา เริ่มแรกก็ยังดีอยู่ นึกไม่ถึงว่าหลังจากสองสามปีไปเขาก็เริ่มดื่มเหล้าเล่นพนัน ไม่มีประโยชน์ เจอแจ้งความหลายครั้งแล้วไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนจับแล้วสักพักก็ปล่อย ตอนนี้ตำรวจก็ไม่รู้จะทำยังไงกับเขา นึกไม่ถึงว่าปกติเธออยู่ที่บริษัทจะไม่สนใจใยดีอะไร เบื้องหลังยังมีเรื่องราวแบบนี้ด้วย เรื่องอย่างนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีอะไร ฉันไม่เคยพูดกับใครมาก่อน ฉันขยันทำงาน หาเงินก็เพื่อเก็บเงินพาแม่ฉันออกไปจากผู้ชายคนนั้น แต่คิดไม่ถึงว่าเมื่อวานเขาจะแย่งบัตรธนาคารให้ฉัน จ่ายเงินค่าเลี้ยงดูสองสามปีที่ผ่านมานี้ ฉันไม่ยอมเขาก็เลยตีฉัน ถ้าหากไม่ใช่แม่ที่ขวางเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย เขาคงจะตีฉันจนตายแล้วล่ะ ฉันออกมาติดต่อ กันหลายคืนแล้ว แต่ว่าแม่ฉันยังอยู่ที่นั่น สาวน้อย ตอนนี้ฉันไม่รู้จริงๆว่าควรจะทำยังไงดี ฉันคิดว่าเธอพิจารณามาเมืองสีได้นะ มาเมืองซี ใช่ ไม่ต้องรออะไรแล้ว พาแม่ออกมา มาตอนนี้เลย ออกมาให้ไกลๆ แต่ว่าฉันอยู่ที่นี่ไม่มีญาติสนิทอีกทั้ง งานของฉันอยู่ที่เมืองบี ถ้าหากลาออกจากงานที่ทำแล้วก็จะไม่มีแหล่งรายได้ เป็นปัญหาหนึ่งจริงๆ อาจจะใช้วิธีนี้ได้ ฮัลโหล คุณเซี่ยหนิงเหรอ ผมรอโทรศัพท์คุณมานานมากแล้ว เป็นยังไง มีข่าวจะบอกผมไหม อืม ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันยินดีจะเข้าร่วม ซือลือเจียซือลือใต้ หัวหน้าบรรณาธิการใหญ่กู ที่จริงฉันมีเรื่องจะขอความช่วยเหลือ หวังว่าคุณจะพิจารณาสักหน่อย เชิญคุณเซียพูด ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อว่าหลี่เปาเอ๋อ เมื่อก่อนทำงานด้วยกันที่บริษัทไทม์ ทำงานมาหลายปีแล้วเป็นบรรณาธิการที่ประสบการณ์มากเนื่องด้วยมีสาเหตุบางอย่างจึงมาที่เมืองซี ไม่ทราบว่าหัวหน้ากู้ให้โอกาสกับเขาสักครั้งได้ไหม ถึงแม้เขาจะไม่ได้จบมาจากมหาลัยที่มีชื่อเสียงแต่ว่าประสบการณ์การทำงานมีมากมายอีกทั้งอดทนต่อความยากลำบากได้มากๆ ฉันรับรองกับคุณได้ รับเขาเข้าทำงานคุ้มค่าอย่างแน่นอน ได้โปรดให้คุณพิจารณาสักหน่อย ได้สิ จริงเหรอ เร็วๆแบบนี้เลย คนที่คุณเซี่ยหนิงแนะนำ ผมไม่สงสัยในความสามารถของเขาอยู่แล้ว เพียงแค่คุณยอมมา เรื่องเหล่านี้ล้วนไม่เป็นปัญหา จริงเหรอ เยี่ยมไปเลย ขอบคุณคุณกู้ค่ะ เพียงแต่ว่าเท่านี้ผมมีเรื่องจะขอร้อง หัวหน้ากูเชิญพูด อืม นึกไม่ออกชั่วคราว แล้ววันไหนผมนึกออกแล้วค่อยว่ากันนะ เอ๊ะ คุณเซีย ครั้งหน้าเจอกันที่บริษัทนะครับ ค่ะ ขอบคุณหัวหน้ากู้ มักจะรู้สึกว่าถูกหัวหน้ากูจิตวิปริตเอาเปรียบยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่า งานจัดการเรียบร้อยแล้ว พวกเราไปทำงานที่ซือลือเจียซือลือตายด้วยกันได้แล้ว อ่า จริงเหรอ เด็กน้อยเธอนี่เก่งมากจริงๆ ฉันไม่รู้จะขอบคุณเธอยังไงดี เธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเมื่อก่อนตอนที่อยู่ไทม์ เธอดูแลฉันมาตลอด ตอนนี้ถึงตาฉันที่จะดูแลเธอบ้างแล้ว สามารถทำให้เปาเอ๋ยยิ้มอย่างเบิกบานใจได้อีกครั้งก็ดีมากพอแล้ว สองสามวันให้หลัง เด็กน้อยที่นี่ เป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยดีไหม พวกเราอาศัยตอนที่เขาไม่อยู่บ้านรีบเก็บเสื้อผ้าแล้วออกมา หนูเสีย ขอบคุณที่หนูดูแลเปาเอ๋อของฉัน คุณนะ เมื่อก่อนเปาเอ๋อดูแลหนูมาตลอด ตอนนี้หนูดูแลเขาเป็นเรื่องที่สมควร เด็กน้อยสองสามวันก่อน ตอนที่ฉันอยู่เมืองซี ฉันหาบ้านที่เหมาะสมได้ที่หนึ่ง คิดว่าจะพาแม่ไปที่นั่นเลย หาได้เร็วอย่างนี้เลยเหรอ งั้นพาฉัน งั้นฉันพาพวกเธอไปแล้วกัน พูดขึ้นมาแล้ว วันนี้อวินลุยส่งใส่ตั้งใจจะส่งคนมาช่วย คงใกล้ถึงแล้วมั้ง ที่จริงแล้วของของฉันก็ไม่เยอะหัวหน้าทหารอีเกรงใจมากไปแล้ว พี่สะใภ้ วันนี้หัวหน้าทหารอีส่งผมมาช่วย เชียนหนิงทางนี้ ทำไมถึงเป็นเขาล่ะ ผมไม่รบกวนคุณแล้ว แล้วค่อยเจอกันใหม่ บรรยากาศที่หวานชมพูอย่างนี้หรือว่าพวกเขา ฮ่าฮ่าฮ่า จะว่าไปแล้วเปาเอ๋อเธอคงรู้จักเชียหนิงแล้วถูกไหม ลักพาตัวครั้งที่แล้วก็เป็นเชียหนิงที่เป็นคนส่งเธอไปโรงพยาบาลใช่ไหมล่ะ ใช่ อย่างนั้นแหละ ที่แท้ครั้งที่แล้วหัวหน้าทหารเย่ช่วยชีวิตลูกเปาเอ๋อ เปาเอ๋อพวกเราต้องเลี้ยงข้าวหัวหน้าทหารเย่เพื่อเป็นการขอบคุณสักมื้อแล้ว หัวหน้าทหารเย่วันนี้คุณมีเวลาว่างไหม หลังจากย้ายบ้านเสร็จงั้นพวกเราเลี้ยงข้าวคุณนะ ไม่ต้องเลี้ยงข้าวหรอก เป็นหน้าที่รับผิดชอบของผมที่มีอยู่เท่านั้นเอง ปฏิเสธได้แข็งมาก ฉันถูกรังเกียจหรือเปล่าเนี่ยฮะ เป้าเอ๋อชอบเชียนหนิงอย่างที่คิดเอาไว้จริงๆ แต่ว่าเชียนหนิง เป้าเอ๋อต้องสู้ๆนะ งั้นให้ฉันช่วยเธออีกแรงแล้วกัน ชั้นสามของตึกนี้น่ะ ดูภายนอกแล้วสุกโทรมมาก แต่ว่าภายในสะอาดมากๆ เพิ่งมาที่นี่ไม่มีเงินอะไร ได้แค่เช่าที่นี่ชั่วคราว ดีมากแล้ว พวกเราสองคนแม่ลูก มีที่บังแดดบังฝนก็พอแล้ว งั้นพวกเราขึ้นไปดูข้างบนกันเถอะ เชียหนิงรบกวนคุณเอาสัมภาระขึ้นมาหน่อย ครับ หัวหน้าทหารเย่ไม่รบกวนแล้วฉันจัดการเองได้ งั้นเป้าเอ๋อเธอกับคุณเฉียนหนิงหยิบกระเป๋าเดินทางมากันทั้งคู่เลย ฉันกับคุณน้าจะขึ้นไปก่อนนะ เอ๊ะ ถุงหิ้วเล็กๆซองสามใบนี้ให้เธอ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ผมยกเอง ก็ได้ ไปเถอะ หัวหน้าทหารเย่ ครั้งที่แล้วฉันลืมบอกกับคุณน่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณคุณจริงๆ แล้วยังอยากจะขอให้นายช่วย ลืมเรื่องที่ฉันพูดที่โรงพยาบาลครั้งที่แล้วได้หรือเปล่า จริงๆแล้วฉันดูออกว่านายไม่ได้คิดอะไรกับฉันอย่างนั้น แต่นั่นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เป็นเรื่องที่ไม่สามารถบังคับมันได้ ถ้าว่าฉันพลาดพลาดไปแล้วต้องขอโทษด้วย <laughs> ฉันยอมแพ้แล้ว และจะไม่มายุ่งกับนายอีก เพียงแต่นายจะไม่เกลียดฉันเพราะเรื่องนี้นะ ฉันไม่ได้เกลียดเธอ จริงเหรอ งั้นก็ดี โอเค พวกเรารีบเอาของไปส่งเถอะ ดีมาก บรรยากาศไม่เลวเลย ในที่สุดก็เก็บเสร็จแล้ว เพื่อแสดงความยินดีกับเปาเอ๋อที่มีบ้านใหม่และชีวิตในอนาคต ฉันมีความเห็นว่า พวกเรากินหม้อไฟกันเถอะ งั้นดีเลย มาให้แม่ทำเถอะนะ กัปตันเย่ ถ้าคุณไม่รังเกียจกรุณาอยู่เพื่อกินกับพวกเราเถอะนะ ถ้าอย่างนั้นรบกวนด้วยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจกัปตันเย่ ชนแก้ว วันนี้ขอบคุณพวกเธอมากๆที่ช่วยนะ พวกเรายังต้องขอบคุณอะไรกันอีกล่ะ งั้นพวกฉันไปแล้วนะ บ๊ายบาย มีอะไรเหรอ ฉันอาจจะคิดมากไป ไม่มีอะไรพี่สะใภ้เดี๋ยวผมไปส่งบ้าน งั้นรบกวนด้วยนะ แม้วันนี้เหนื่อยมากแล้ว รีบไปพักผ่อนเถอะ โอเค ลูกก็พักผ่อนด้วยนะ อ่า เด็กน้อยกลับมาแล้วเหรอ เด็กน้อยเธอลืมอะไรไว้หรือเปล่า นางตัวดี กล้าหนีฉันเหรอ?